สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เห็นอยู่นี้คือรถ เอ ที วี นะคะ หรือรถลากจูงที่เราใช้งานในแปลงนาของเรานะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปนั่งรถพ่วงหรือรถลากจูงนะคะ นั่งท้ายแล้วก็รับชมบรรยากาศทุ่งนาหลังเก็บเกี่ยว โดยผ่านเลนส์กล้อง ไอโฟน สิบสี่ Pro Max นะคะ
มันสั้น
ฮะ เป็นบ่
โอ้นะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังนั่งรถ กำลังนั่งรถ เอ ที วี ไป โอ้ยนี่มันแน่นอนนี่มันแน่นอน โอ้ยกันสั่นไม่มีอยู่จริง
มันจะกันสั้นได้จังไดเนาะ